สวัสดีครับ ผมนายภูรีนัฐ ปลัดศรีช่วยแผนกอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้นะครับจะมาทำวงจรวัดอุณหภูมิและความชื้นด้วย DHT สิบเอ็ด ควบคุมด้วย ESP แปดสองหกหก Node MCU นะครับ นี่นะครับคือวงจรที่เราจะต่อวันนี้ครับ แล้วก็ต่อไปครับเป็นอุปกรณ์นะครับ นี่ครับ DHT สิบเอ็ด ครับ อันนี้ ESP แปดสองหกหก ครับ แล้วก็สายจัมป์ครับ พอร์ต ยู เอส บี ครับ แล้วก็แล็ปท็อปของเราหรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับหนึ่งเครื่องครับ แล้วก็โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องนะครับ วางอยู่ตรงนั้นนะครับ ต่อไป ต่อไปนะครับเป็นการต่อวงจรของเรานะครับ เส้นสีเขียวนะครับ คือขากลางของ DHT สิบเอ็ด นะครับ สีเขียวนะครับจะเข้าที่ ดี สี่ ของ พี เอส พี P ESP นะครับ ขออภัยนะครับ เข้าที่ ดี สี่ นะครับ ต่อไปครับ เส้นสีแดงครับ เป็นไฟบวกนะครับ จะเข้าที่ วี วี นะครับ ของตัวนี้นะครับ ต่อไปครับ เส้นสีเหลืองครับ เป็นกาวนะครับ กาวจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็เสร็จแล้วครับสำหรับการต่อวงจรของเราครับ ต่อไปจะไปทำที่แอปต่อนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการลงอุปกรณ์ในแอป Blynk นะครับ เข้ามาที่หน้านี้นะครับอันดับแรกจะไปที่ New Project นะครับ มันจะมีให้เราสร้างตั้งชื่อนะครับ เอาง่ายๆก็ได้ครับ ผมจะตั้งว่าทานะครับจะกดตรงนี้ครับ มันจะส่งโทเค็นหรือโค้ดไปที่อีเมลของเราที่เราล็อกอินไว้นะครับ นี่นะครับมันจะมาโผล่หน้าตรงนี้นะครับ ไปครับ กดที่เครื่องหมายบวกครับ เพื่อลงอุปกรณ์นะครับ มาที่เกตตรงนี้นะครับ สร้างเราจะสร้างทั้งหมดสองอันนะครับ เลื่อนลงมาครับต่อไปครับจะทำการเข้าไปจัดการกับเกตตัวแรกนะครับ เราจะใช้เกตตัวแรกเป็นที่วัดอุณหภูมินะครับ กดเข้ามาครับ ตั้งชื่อเป็นเทมนะครับ ข้างล่างตรงนี้เหมือนกันครับใส่ดอทแล้วก็ display ครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นจุดต่ำสุด ตรงนี้จะเป็นจุดสูงสุดครับ จะตั้งไว้ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ ส่วนพินตรงนี้ครับ จะไว้ที่ บี หนึ่ง ครับ เสร็จแล้วครับ กดกลับนะครับ จะมาทำตัวที่สองครับ ตัวที่สองจะเป็นความชื้นครับ ใช้ ชื่อว่า Helmet นะครับ ต่อมาครับ มาที่พินครับ เลื่อนมาข้างล่างจะใช้เป็น วี ศูนย์ นะครับ ค่าสูงสุดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ ตรงข้างล่างนี้ครับ ใช้เป็น Helmet ครับ dot display นะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าถูกหรือยังตามนี้หรือเปล่านะครับ กดกลับครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะไปทำที่โค้ดหรือไปทำในแล็ปท็อปของเรานะครับ ต่อไปนะครับ ให้ผมจะเอาโค้ดมาอัปเดตนะครับ แล้วก็มาดูโค้ดของเรากันนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด ห้าสิบเก้า บรรทัดนะครับ จะเลื่อนลงให้ดูช้าๆนะครับ
บ่มัน
นะครับ บรรทัดที่สำคัญจะมีอยู่บรรทัดตรงนี้นะครับ โค้ดตรงนี้ที่ผมบอกในเมื่อกี้นี้นะครับ ว่ามันจะเข้าที่ Gmail ของเรานะครับ นี่นะครับ มันจะมาเข้าที่ Gmail ของเราแล้วก็ชื่อที่เราตั้งไว้นะครับ โค้ดจะอยู่ตรงบรรทัดตรงนี้นะครับ ให้ก๊อปแล้วก็มาไว้ที่บรรทัดที่แปด นะครับ ต่อไปนี่นะครับเป็นชื่อของ Wi-Fi พร้อมรหัสผ่านนะครับ และก็จะทำการตรวจสอบโค้ดกันนะครับ คลิกที่เครื่องหมายถูกนะครับ เปิดเปิดไหม
มันก็บ่โกน
นี่นะครับ ถ้าขึ้นตามข้างล่างนี้แสดงว่าโค้ดถูกต้องนะครับ ต่อไปครับ จะเอาวงจรที่เราต่อมาเชื่อมกับโน้ตบุ๊กนะครับ โดยพอร์ต ยู เอส บี นะครับ
เนี่ย สองอย่าง
เรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับ เป็นการอัปโหลดโค้ดลงแผงนะครับ
กินกับหยัง
กดที่อัปโหลดครับ
ตำบักหุ่ง
ก็รอนิดหน่อยนะครับ
ผมเคยกินแบบมีกล่องหลายใหญ่ๆเขาส่งมาให้ในยี่สิบ หลายใหญ่ๆแต่มัน ไม่
ถ้ามันขึ้น error แบบเมื่อกี้นะครับ ให้มาที่แถบเครื่องมือตรง tool ตรงนี้นะครับ เลื่อนมาตรวจสอบที่แถวนะครับ มาที่นี่ครับ ให้เลือกมาที่คอมสี่นะครับ และอัปโหลดใหม่มันก็จะหายนะครับ
เห็นคุยกัน
รอแป๊บนึงครับ
บ่ฮอดโพน เที่ยงคืน แต่กูเฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามัน มันแรงมันเป็น
รอนะครับ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ จะดูว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ นี่ครับ แสดงว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ต่อไปครับ จะมาตรวจสอบที่นี่นะครับ Serial Monitor นะครับ ว่ามันทำงานหรือเปล่า นี่ครับ ขึ้นแบบนี้ ก็แสดงว่าทำงานนะครับ ไปครับ จะมาดูที่เครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ในแล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กเราทำงานแล้ว ก็ให้มากดที่นี่นะครับ รูปสามเหลี่ยมเพื่อจะรันโปรแกรมนะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นตรงกับมอนิเตอร์ใน โน้ตบุ๊กของเรานะครับ ดูนะครับ ยี่สิบเก้า องศาความชื้น ห้าสิบ นะครับ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ ก็จะตรงกันนะครับ ต่อไปครับเป็นการเพิ่มอุณหภูมิโดยให้เพื่อนของผมนะครับ ลองเป่าที่ ดี เอช ที สิบเอ็ด นะครับ ความชื้นและอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับ ความชื้นจะมาที่ประมาณ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง องศา ขออภัยครับอุณหภูมินะครับ ส่วนความชื้นนี่จะเพิ่มขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ หรือหนึ่งเท่าเลยนะครับ
บ่มี
ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวงจรวัดความชื้นในโทรศัพท์ของเราในวันนี้นะครับ ผมภูรินัทพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ